หัวก็ออกมาน่ะ
สำบายดีพี่น้องอีแม่เพิ่นอยู่ไกลบ้านเพิ่นเลยมาเล่นนำเอฟ
จ้ะ
ซี ลูกสาว
จ้ะ
เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งพี่น้อง
จ้ะก็เลยว่าอุ๋งอิ๋งมาก็สิออกมาอีกเทื่อหนึ่ง <chuckles>
เพิ่นมาถามหาว่าอุ๋งอิ๋งสิมายามใดว่าซั่นอีแม่ว่าพุ่นละแม่สี่ห้าโมง
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ
เพราะว่ามาหาอุ๋งอิ๋งแล้วจั่งสิไปอาบน้ำออกมาใหม่ซั้นเดะ <chuckles>
จ้ะ
ซื้อบัตรไว้แต่โดนโดนบัตรแข็ง
จ้ะบัตรแข็งหนึ่งร้อย
ซื้อไว้ จ้ะ
หนึ่งร้อยคะแนน
ฉันเอาเพิ่นห้าใบพู้นเดะนั่น
ป๊าด
เอาก็ช่วยวัดไปเนาะ
จ้ะทำบุญไปเนาะแม่เนาะ
เออ แม่น
เอาก็แจกพี่แจกน้องไป
บัดนี้ แม่น
นำกันผู้เพิ่นบ่มีเงินเนาะแม่เนาะ
เอา ว่าอั่นห่าพวกอั่นพี่น้องทางศรีสะเกษมาก็สิได้เอาแจกเพิ่นเขาเจ้าบ่มา
อื ม
ซุมหนึ่งนั่นเพิ่นนั่นเป็นแฟนของมานะแหม
อืมจ้ะ
แม่แสงนะ
จ้ะ
บัดนี้เพิ่นคนบ้านเดียวกันอยู่ศรีสะเกษคันแต่กี้มานะอยู่สาวน้อยเพิ่นมาไปไสเพิ่นก็ตามว่าแต่เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นไปตามลำเพลินโชว์ฮะ
แต่อยู่ไกลแม่นบ่แม่ ว่าแต่อยู่ไกลว่าแต่เล่นอยู่ไกลก็ตามแม่นบ่
อยู่ไสเขาเจ้าก็ไป
อืมไกลก็ไปแม่นบ่แม่
จ้าเพิ่นเพิ่นเดะแต่ฉันบ่ได้ไปดอกฉันอยู่ผู้เดียว
จ้ะ จ้ะ
คันหมู่พาไปจั่งไปเอายามดวงดีอยู่เดะล่ะสองเทื่อ
โชค
นั่นน่ะน่ะถึงบ่แม่นน่ะ
โชค โชคนำติแม่หมานนำบ่
บ่ได้โชคโชคอยู่เทื่อหนึ่ง
อืม
อันแม่นอิหยังล่ะเลขรถอันแม่นสามห้าหรือห้าสามนั่นตอนนั้นเมือบ้านล่ะก็เลยซื้อสามห้าห้าสาม
จ้ะ
สามสามก็ได้อยู่แต่ว่าถูกอยู่พี้แต่ว่าเมือบ้านไปเลือกตั้งน้องชายน้องชายเลือกผู้ใหญ่บ้าน
จ้ะ
พอดีน้องสาวว่ายายคือบ่ไปนั่นเดะเสียงอั่นดนตรีอยู่อั่นบ้านทุ่งไชแหมก็เลยว่าเอ้าไปจั่งใดมีผู้พาไปก็บ่นั่นให้ยายน้องให้หลานพาไปบ่บ่บ่ไปดอกคือว่าบ่แม่นทางบ้านเราก็ย้านเขาตีกันนะ
จ้ะ
ก็ไปเลือกตั้งน้องชายเลือกผู้ใหญ่บ้านปีนั้นก็เลยขึ้นจากกรุงเทพก็เลยไปพู้น
แม่เพิ่นอยากมาจับมือลูกสาวมือหมาน
อั่น <laughs>
มือโชคมือหมาน
จั่งว่าสิมาจับเอาโชคมันบ่โชคหลาย
<laughs> มือโชคมือหมาน
เอ้าก็เบิ่งเพิ่นแต่เริ่มแรกพู้นเดะแต่มาบ้านกุดแคนปีแรกที่เพิ่นถ่ายอั่น
แม่นบ่แม่
เอ็ม วี หอมหอบฝันน่ะ
จ้ะ
ที่ที่แรกแต่กี้ตามเสียงวิหคเดะเสียงวิหคนี่ตามยูกิ
อืม จ้ะ
ตามยูกิกับอั่นแบมกับแพรวพราวแหม
อืม
ตอนนั้นเพิ่นเป็นคู่จิ้นกัน
จ้ะ
มันก็ไปเบิ่งบ่ได้เบิ่งโดนเนาะเพราะว่าซุมไปนำกันเพิ่นเป็นแม่ค้าเพิ่นก็เบิ่งห้าทุ่มหกทุ่มมานะ
เพิ่นก็กลับบัดติแม่
โตะ แม่นเจ้าของผัดบ่มักเดะบัดนี้อยากมาสอดแจ้ง <chuckles>
มา จ้ะอยากมาเบิ่งสอดแจ้งว่าติแม่
แม่นแต่ว่าไปบ้านแพงได้เบิ่งสอดแจ้งอยู่
จ้ะ
เอาฟังแต่ว่าบ่มีรถมาน้าตึงเดะมาส่ง
อืม
ตึงอั่นพี่ลูกพี่ชายอั่นพ่อบอสโจแหมเลามาเบิ่งงานกาฬสินธุ์เลาเห็นท่ารถรถสีชมพูมันออกมาสวยบ่ทันเขา
จ้ะ จ้ะ
บัดนี้มื้อเทื่อแรกเลามาส่งฮอดบ้านพี้เดะ <coughs> เที่ยวสองเลาก็ว่าคันแม่นบ่นั่นก็ ก็ อั่น คันบ่มีรถก็เอิ้นผมเด้อ ผมสิ อั่น มาส่ง
มาส่งว่าติแม่
ก็บ่เอิ้นเพิ่นเดะเกรงใจ เพิ่นขี่รถผ่านเพิ่นเห็นยืนท่ารถเพิ่นก็คืนไปเอาอีก <chuckles> มาส่งฮอดบ้านทุกเที่ย
เกรงใจเพิ่นว่าติแม่ <laughs> อื ม
จ้ะ
อือ อีแม่มาปูสาด
ปูแล้วจ้ะ ปูสองผืน <chuckles>
มื้อนี้สอดแจ้งบ่นี่แม่
เขาเจ้าว่า ซ้อนแหล้วเนาะ
<laughs>
<chuckles> พู้นแหล้วบ่เลิกคือสิเมือ
บ่เลิกบ่กลับแล้วว่าติแม่
แม่นบ้านเจ้าของสิบ่ฮอดรถมอไซค์มาสิย่างมา
<laughs>
คือขี้คร้านหาหม้องจอดนะ ก็สิให้มันแจ้งก็สิย่างคืนเรือน
หมอลำ หมอลำสาวน้อยนี่ใน หนึ่งในดวงใจเลยแม่นบ่แม่ ลูกสาวอีหล่า
แม่น แต่กี้เบิ่งเสียงวิหค เว้าตรงตรง
จ้า
ตามยูกิตั้งแต่เพิ่นสมัย อั่น เด็กน้อยไป อั่น ไมค์ทองคำทีแรกพู้นน่ะ
ประกวดว่าติแม่อืม
จ้า แต่ว่าแต่ผลัดเพิ่นหนีจากนกพงศกรก็บ่ค่อยเบิ่งเพิ่นดอก เห็นก็กดหนี
อืม
มันเป็นจั่งใดล่ะก็
อืม
ก็แต่กี้ก็ตามเพิ่นนั่นล่ะ
จ้า
คืออยากเบิ่งเนาะ แต่กี้ก็มักเดะ
เราก็มักว่านางอยู่ใน อั่น วงนั้นว่าติแม่
แม่น แม่น คือ จั่งใดล่ะ
เราก็มักของ มักวงว่าติแม่ เราก็ติดตามว่าติ
แม่นบ่ที่จริงก็มักเลาล่ะ แต่กี้ก็ดาย
อืม
จ้า มักเลาล่ะ
จ้า ก็เลยเบิ่งว่าติแม่
กว่าสิได้ เออก็ได้เบิ่งตั้งแต่แอนก็อยู่พู้นเนาะ แต่
จ้า
ยูกิ อั่น ไปประกวดพู้นแหม ติดตาม
อืม
ก็ติดตามเพิ่นมาเรื่อยเรื่อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยเบิ่งเลาดอก บ่มัก
อันนี้เบิ่งแต่อุ๋งอิ๋งติแม่
อุ๋งอิ๋งก็มัก เบิ่ง เบิ่งแหน่อยู่ แต่ว่าซุอันล่ะ แต่ว่าหั้นส่วนมากมันเบิ่งอุ๋งอิ๋งหลายกว่า
จ้า <laughs> ส่วนมากเบิ่งอุ๋งอิ๋งหลายกว่าว่าติ
<laughs> จ้ะ อ้าว ก็เป็นคนทางบ้านเดียวกันเนาะ ฉันก็อยู่ศรีเกษพู้นเดะ อยู่วังหิน
เอ้าแม่นบ่แม่
อยู่วังหิน
อืม
แต่งงานมาอยู่นำแฟน แต่สมัย พ.ศ. ยี่สิบสาม พู้นน่ะ
ป๊าด โอ๊ย แม่ติ่งเกิดพอดีเดะแม่
ติ
พ.ศ. ยี่สิบสาม แม่ติ่งเกิด พ.ศ. ยี่สิบสาม
<laughs> อันนี้เกิด ศูนย์สาม
ป๊า
ก็ว่าอยู่
ด
อั่น ลูกสาวเกิดยี่สิบห้า ยี่สิบหก
จ้า
จ้ะ มาอยู่นี่แฟนเลาก็มีผู้เดียวเดะ มีแต่ผู้เฒ่ามาอยู่นำเพิ่น
อื ม
ก็เลยว่า อั่น
อีแม่อั่นคนศรีสะเกษว่าติ
แต่กี้อยู่นี่ แต่กี้ก็มาเบิ่งหมอลำดีอยู่เดะ แต่บ่ค่อยเบิ่ง แต่กี้มันตีกัน
แม่นแม่ แต่กี้หมอลำตีกันอีหลี
ก็เลยบ่เบิ่ง นี่หัวก็มาเริ่มเบิ่งเดะนี่
คันสิเว้า
มาเริ่มเบิ่ง อั่น ไปเสียงวิหคแล้วก็ไป
คันสิเว้าเนาะแม่ก็บ่ได้นั่นดอก
มื้อรุนมาก็ไปสาวน้อยนั่นล่ะ จ้า
แต่ว่าอุ๋งอิ๋งเข้ามาแล้วบ่เห็นคนตีกันแหมมีแต่เขาเต้นเขาม่วนธรรมดา
จ้ะ จ้า
แล้วก็
เอ้า
ส่วนมากมีแต่ผู้เฒ่าเดะแม่
แม่น
เออ
นี่เห็นบ่ไปบ้านแพงกว่าสิอยากไปแม่นหยังเดะ ไปเบิ่งแล้วเขาบ่ตีกันก็เลยอยากไปเออ
นั่นล่ะคันสิเว้าแต่ผัดอุ๋งอิ๋งเข้ามาแล้วก็
จ้า
มันมีแต่ผู้เฒ่ามาเบิ่งแหมแม่
<chuckles> จ้า เอ้า
วัยรุ่นนั่นก็มีอยู่แต่ก็บ่ตีกัน
เอ้าแต่กี้นี่บ่แม่นว่าหยังเดะ ก็น้ำตาไหลคือกันเดะ คือเพิ่นเห็นว่าเพิ่นว่าเป็น มันก็เป็นอีหลีเดะ
จ้า
แม่ก็คือกัน แม่ก็อยู่ผู้เดียวก็อยู่ได้ในโทรศัพท์ เพราะว่าหยัง แต่กี้เลี้ยงหลาน
จ้า
ลูกสาวก็เลยเอาหลานไป หลานก็หลานน้องสาวดอก เอาไปเรียนอยู่กรุงเทพ แต่มัน ป. หนึ่ง จนฮอด ป. หก นี่เอ้า ก็เบิ่งโทรศัพท์นี่ล่ะ เบิ่งอันนั้นอันนี้ แต่ว่า เอ้า ช่วงหลังมาคือบ่เห็นพ่อใหญ่ยุทธว่าไปบ้านนั้นบ้านนี้ คือบ่เห็นมัน
เอ้อมันเป็นอิหยังแม่ แต่ว่าเอฟ
เห็น
ซี เพิ่นก็เว้าหลายเดะ อี
เออ
อีแม่นี่ล่ะ เอ้า
เออ
อั่น ไปทางเพชรบูรณ์ทางใดกัน คือบ่เห็นคลิปพ่อยุทธเด้งขึ้น เพิ่นว่าอ้าว
เออ
คือถ่ายหลายอยู่แม่ซั้นดอก
เออ เอ้า อั่น แม่ใหญ่เวอร์อยู่บ่
ยายเวอร์เลาออกแต่เป็นปีแล้วเดะแม่
ติ ได้ยินอั่น
จ้า
ยายแหล่ไปนำกันเลาว่าอยู่ว่า อั่น แม่ใหญ่เวอร์ออก เอ้า เลาเป็นหยังคือออก
บัดนี้ เลาก็ตอนนั้นเลาก็ว่าเลาบ่สำบายเนาะแม่
จ้ะ
บ่สำบายเลาก็ลา ลาดู๋บัดนี้
เออ เลาก็เป็นรูปอยู่ดอกเนาะ
จ้า เลาก็ลาดู๋บัดนี้ หลังหลังเลาก็ยาวเลยบัดนี้จนปิดวงบัดนี้
เออ จ้ะ
ก็ได้ยินข่าวเลาว่าเลาไปอยู่หนึ่งเพชรเมืองชัยแม่นบ่ฮึ หลังหลังมานี่
จักเด้อก็บ่รู้
หลังหลังมานี่เพราะว่า
แต่กี้ก็
อั่น เห็น เห็น อั่น เขาเจ้าถ่ายคลิปถ่ายหยังเลาอยู่แหมแม่
จ้ะ อั่น แต่ว่าก็บ่เห็นจักเทื่อ แต่กี้เห็นแต่เลาอยู่นี่อยู่ก็ แต่กี้แม่นเลาจูงอุ๋งอิ๋งเนาะ
จ้า ก็ขึ้นไปนำกันแหล้วกับพ่อยุทธ
จ้ะ เห็นอยู่
แต่ทีแรก
เอ้า ก็เลยว่า เอ้า มันเป็นหยัง อั่น คือบ่เห็นคลิปพ่อใหญ่ยุทธ อั่น แต่เก่าเบิ่งว่าไปบ้านนั้นบ้านนี้ ฮอดนั้นฮอดนี้
จ้า
เบิ่งแต่ว่าส่วนมากกดติดตามบ่ค่อยเป็นดอก เพราะว่าโทรศัพท์เขาเฮ็ดให้โทรออกโทรเข้าซื่อ
<laughs>
<laughs> เจ้าของเล่นบ่เป็น
เราก็เบิ่งบ่เป็นว่าติเลื่อน
จ้า
เลื่อนเบิ่งคัน อั่น
เลื่อนเบิ่งอยู่
คันเห็นก็จั่งเบิ่งว่าติแม่ผู้เฒ่าเนาะ
แม่นจั่งซั้นล่ะอือ ก็เลยว่า
กดเบิ่งบ่เป็น
โอ๊ย รอมาโดนแล้วซั้นดอก นอนตื่นแล้วเอางัวกินน้ำเลย เอาสาดออกมาหาปู่ก่อนนะซั้นดอก
จ้า มัน อั่น สถานที่มันจำกัดคือว่าล่ะแม่ คัน คันเต็มนี่ก็ไปบ่ได้เดะบัดนี้หนองน้ำเนาะ
แม่น แม่น มันต้อง
สถานที่
คือคันร้านอยู่นี่มันสิได้หลายแม่นบ่
จำกัด
บัดนี้รถก็หลาย
นี่ล่ะแม่แล้วก็
ปีนั้นก็ไหมไทยมาเนาะ พ่อใหญ่อยู่เรือนนี่เป็นกำนัน เอามาเล่นยามวัน ขวัญเอามาให้ลูกน้องพ่อใหญ่ สจ.ณรงค์น่ะ จนว่าถามว่าขวานข้อยไปไส บัดมาถามหา มันโดนแล้วเนาะ เอาให้เขายืมซะนะ <laughs>
<laughs>
ปีนั้นไหมไทยมาเอามายามวัน
อา
ผ้าป่า โอ๊ย อันว่า
อีแม่เลามาเล่นนำ <laughs>
หวัดดีพ่อ
นอนนั่นนอนแล้วแขนเป็นตะคริว
<chuckles> ก็เลยว่า อั่น สิ สิมาก่อนอุ๋งอิ๋งมาจั่งสิมาอีกซั้นดอก
จ้า พู้นล่ะแม่ คันบ่นั่นก็สี่โมงห้าโมง
จ้ะ
นางก็จั่งสิเข้ามาก็
แต่ว่า คันว่าหรือเลาสิมาหาพักรีสอร์ทใกล้ใกล้มันรีสอร์ทหลายซั้นดอก บ้านนี้รีสอร์ทหลายเดะนี่
นางอั่นสิมาบ่บุแม่ แม่นาง
ใกล้บ้าน
เพราะว่ามันอยู่บ้าน
จ้ะ
นางน่าจะเข้าบ้านนอนบ้าน
ก็จั่งว่า
จ้า
เพราะว่าคันเว้าถึงว่าก็สินอนบ้านน่ะจั่งมามันใกล้เนาะ
แม่น
คันแม่นว่ามาพักแถวนี้รีสอร์ทก็หลาย
จ้า มันอยู่ในมันอยู่ใกล้สารคามนำเนาะแม่เนาะ
บ้านหนองจิกรีสอร์ทหลาย แม่นนี่อยู่ข้างข้างเกาะไปนี่ก็แม่นนี่
แม่น จ้า สารคามเรามันหลายรีสอร์ทหลาย
เออข้างนั้นก็อีก หลายบ้านนี้
หม้องพักหม้องเซาบ่อึด
อืม
เออนางน่าจะเข้าบ้านล่ะแม่เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านมื้อคืนนี่ก็ได้เล่นอยู่ศรีสะเกษเดะมื้อคืนก็ได้
อยู่อั่น อยู่อั่นราศีบ่
แม่นแม่
เพราะว่าถามน้องสาวว่า
บ้านบ้านหนองบ้านหนองไผ่บ้านไผ่
บ้านไผ่ นั่นล่ะ
จ้ะหนองไผ่
ถามน้องสาว โทรไปถามน้องสาวว่าบ้านอั่นไผ่อยู่ไสรู้จักบ่ยายหนุ่ยซั้นดอก มันมีอยู่อันหนึ่งอยู่วังหินก็มีอยู่เดะ บ่แม่นอยู่ ได้ยินแม่ใหญ่แหล่ว่าอยู่อั่นราศีว่าซั้น โอ้มันมีสองหม้อง
จ้ะ อยู่ราศีสไลแม่
โทรถามเขา จ้ะ